ในช่วงปักษ์หลังนี้นะครับก็ต้องย้ำว่าเป็นช่วงเปลี่ยนดวงที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าจะมีราศีนะครับที่เราเรียกว่าพระราหูออกจากดวงนะครับสองคนนะครับนั่นคือคนที่เกิดในราศีกรกฎและก็ราศีมังกรนะครับสองราศีนี้เนี่ย เป็นราศีที่เรียกว่าพ้นเคราะห์แล้วนะครับช่วงพระราหูอยู่เนี่ยมีความวุ่นวายในชีวิตหลายอย่างเกิดขึ้นแต่ว่าวันที่ยี่สิบสองนะครับกุมภาพันธ์นะครับเวลาตีสองห้าสิบนาทีก็จะเป็นช่วงเวลาที่พระราหูเนี่ยจะออกจากราศีของคุณไปแล้วนะครับแต่ว่าออกไปแล้วเนี่ยไม่ได้ออกไปเลยนะครับออกไปก็ไปเข้า คนใหม่นะครับซึ่งเจ้าภาพนะครับที่พระราหูจะเข้าใหม่เนี่ยก็คือคนที่เกิดในราศีเมถุนนะครับและก็ราศีธนูนะครับสองราศีนี้ ราหูจะเข้านะครับแต่ บอกข่าวดีอย่างหนึ่งนะครับต้องย้ำว่าพระราหูรอบนี้เนี่ยนะครับมาเจอกับดาวเสาร์ถ้าเสาร์กับราหูมาเจอกันเนี่ยนะครับจะเป็นโชคใหญ่ในปีนั้นเลยตำราโบราณเนี่ยเขาเขียนไว้เลยนะครับว่าเสาเล็งอสุราท่านว่าไว้เป็นโชคใหญ่ปีนั้นดังประสงค์นะบอกเลยว่าเป็นโชคใหญ่นะครับดังนั้นต้องย้ำนะครับว่าใครเกิดราศีเมถุนกับราศีธนูเนี่ยอย่าไปกังวลใจว่าพระราหูเข้าแล้วเนี่ยจะดูน่ากลัวหรือว่าแย่เหมือนรอบที่แล้วนะครับรอบนี้เนี่ย หลายคนราหูเข้าแล้วรวยขึ้นนะครับหรือว่ามีโชคที่ดีมากขึ้นคำแนะนำเลยนะครับเขาบอกว่าคนที่เจอพระราหูเนี่ยเวลาทำอะไรที่เกี่ยวกับพระราหูเนี่ยจะดีมากนะครับเช่นต่างประเทศนะใครที่อยากจะเดินทางไกลไปเรียนต่อศึกษาต่อดวงจะดีมากหรือใครที่ตั้งใจจะทำออนไลน์อย่างที่เราทำกันอยู่เนี่ยนะครับดูดวงปักษ์หลังกับหมอช้างเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสิ่งที่ส่งผลดีได้ด้วยเช่นเดียวกันผมมีคำแนะนำมาฝากแล้วกันนะครับว่า คนที่ออกก็ดีก็คือกรกฎกับมังกรเนี่ยโบราณเขาบอกว่าเวลาออกก็ต้องส่งท่านหน่อยนะครับส่วนคนที่ราหูเข้าก็ต้อง เหมือนกับเตรียมตัวนะครับและยิ่งเข้าแล้วทำให้เกิดโชคใหญ่เนี่ยต้องเตรียมตัวรับมือดีๆมันมีปัญหาเหมือนกันนะคือไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วจะแบบ มีแต่เรื่องดีอย่างเดียวนะฮะเรื่องที่ต้องระวังเนี่ยก็คือในเรื่องของสุขภาพนะครับสองราศีเนี่ยจะมีประเด็นปัญหาในเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ง่ายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทำเพื่อเป็นการแก้เคล็ดในดวงเรื่องสุขภาพที่หลายคนอาจจะมีปัญหานะครับคือการทำบุญเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนชอบมาทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์นะเพราะเรียกว่าได้ทำบุญกับพระสงฆ์ด้วยแล้วก็ได้ทำบุญกับโรงพยาบาลด้วยสองต่อเลยเดี๋ยวจะมาแนะนำว่าต้องทำอย่างไรให้เหมาะกับดวงของเราหรือว่ามีวิธีการมีเคล็ดลับในการเพราะบางคนไม่เคยมาไม่รู้ว่าเขามีอะไรให้ทำให้บริจาคหรือควรจะทำบุญในประเภทไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวจะมาบอกให้ครับ นี่ก็เป็นที่ที่แบบเขาเวลาแต่งงานเนี่ย เนี่ยนิวรูเนี่ยเวลาใครเป็นเป็นเจ้าภาพ แต่งงานหมู่อ่ะเขาก็จะมากันเป็นคู่คู่เลยแล้วก็ญาติ เจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรก็มานั่งกันหรือว่าบางคนเนี่ย เตรียมของมาเหมือนแบบคุณจะมาถวายเพลก็เป็นเจ้าภาพอาหารถวายเพลก็ได้พอพูดถึงเรื่องพระราหูเนี่ยคนก็บอกเนี่ยจริงๆต้องไปไหว้พระราหูเดียวหรือเปล่าจริงๆก็ไม่ใช่นะสิ่งที่ พระราหูกลัวที่สุดเนี่ยนะครับก็คือกลัวพระพุทธเจ้านะในตำนานเนี่ยที่เป็นเรื่องที่มีกันอยู่เนี่ยก็คือว่า พระราหูเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นยักษ์แล้วก็เป็นยักษ์ที่ คิดว่าตัวเองอ่ะ ตัวใหญ่มากแล้วก็ไม่กลัวใครนะครับแต่อยากจะมาฟังธรรมของพระพุทธเจ้านะครับ ก็เลย มาถึงปุ๊บพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดาเราเป็นยักษ์เนี่ยจะไปก้มเกิ้มลงกราบก็ลำบากเลยด้วยความเขาเรียกว่าความมีทิฏฐิของพระราหูนะครับเมื่อพระเจ้าทราบเนี่ยท่านก็เนรมิตกายเนี่ยให้ใหญ่กว่าพระราหูนะในขณะที่ท่านกำลังใส่ญาติก็คือนอนอยู่ใหญ่จนแบบพระราหูตกใจแล้วตัวเล็กนิดเดียวนะครับก็เริ่มมีความเลื่อมใสศรัทธาก็เลย มีพระปางไสยญาตินะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นปางโปรดอสุรินทราหูเป็นปางที่เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ย ปราบพระราหูนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่กังวลเรื่องพระราหูเนี่ยคุณสามารถไปไหว้พระปางไสยญาตินะครับซึ่งจริงมีหลายวัดเลยนะผมว่าให้มาไหว้พระนอนเนี่ยก็ มาไหว้ที่โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยได้หรือเปล่านะครับที่โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยพระนอนคนละแบบกันนะท่านนอนวันนั้นเพราะท่านอาพาธนะครับท่านไม่ได้อยากนอนนะครับแต่ว่าพระนอนจริงๆเนี่ยก็คือพระปางไสยญาติในกรุงเทพเนี่ยที่เคยเห็นก็มีที่ ที่วัดโพซึ่งถือว่ามีความสวยงามมากจริงมีมีหลายวัดนะคุณลองไปหาข้อมูลกันดูนะหรือว่าใครที่แบบ กังวลแล้วก็ อยากจะไหว้พระราหูเองที่บ้านเนี่ยจริงๆก็ทำได้นะคือถ้าคุณเอาพระราหูเข้ามาวางไว้ในบ้านได้เนี่ยคุณก็ไหว้ที่บ้านได้นะครับของไหว้เนี่ยลงไว้ให้ใน Facebook ใน ไอ จี อะไรเต็มไปหมดแล้วนะครับจะเป็นของดำแปดอย่างหรือสิบสองอย่างก็ได้นะครับของดำที่ว่าเนี่ยจะประกอบไปด้วยของที่เป็นของคาวนะครับเช่นซุปไก่นะครับก็เป็นซุปไก่ไก่ดำสีดำๆอะไรเงี้ยนะครับก็ได้นะครับของหวานนะครับอย่างเช่นพวกผลไม้นะครับเป็นพวกองุ่นก็ได้นะถ้าเป็นโบราณขนมหวานก็จะใช้พวก ขนมเปียกปูนนะครับเฉาก๊วยอะไรเงี้ยแต่บางทีมันหาขนมเปียกปูนกินไม่ได้เดี๋ยวนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะครับเป็นสีดำเหมือนกันนะก็แล้วแต่พื้นที่เครื่องดื่มเครื่องดื่มเนี่ยเป็นน้ำดำกาแฟดำก็ได้นะครับน้ำอัดลมสีดำๆก็ได้นะคือสามอย่างเนี้ยนะครับคาว หวานแล้วก็น้ำดื่มเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ยจัดให้ได้แปดหรือว่าสิบสองอย่าง นะครับแล้วก็ตั้งไหว้จริงๆปีนี้พระราหูเปลี่ยนเนี่ยค่อนข้างจะดึก ก็คือไม่ดึกก็เป็นรุ่งเช้าของวันที่ยี่สิบสองนะครับคุณจะไหว้คืนของวันที่ยี่สิบสองก็ได้นะส่วนมากเขานิยมไหว้กลางคืนกันก็คือคืนวันศุกร์เนี่ยนะครับสัก ทุ่มหนึ่งไปแล้วนะครับก็ไหว้ได้หันหน้าตัวเราผู้ไหว้เนี่ยไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือบางคนบอกว่าอยากจะไหว้เนี่ยเช้าเลยได้ไหมแต่ตีสองห้าสิบเนี่ยเวลาโหดไปหน่อยนะครับผมว่าจริงๆก็คืนนั้นก็ได้นะครับก็คือคืนของวันที่ยี่สิบสองก็ได้ไหว้ที่บ้านก็ได้สวดมนต์ที่บ้านไหว้เสร็จของไหว้ก็ลามาทานได้นะก็คือผมไปวัด พระราหูดังๆหลายที่เนี่ยเวลาไหว้เสร็จปุ๊บเขาก็ให้เอา ของไหว้เนี่ยลากลับมาทานที่บ้านได้นะครับดังนั้นเอาที่สบายใจหรือบางคนบอกว่าไม่ไหว้เลยก็ได้นะจริงๆคุณก็มาทำบุญแบบนี้นะครับที่ตามโรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็เป็นการแก้เคล็ดที่ดีสำหรับดวงชะตาให้กับเราได้ด้วยครับนี่มาที่ โรงพยาบาลสงฆ์นะฮะเนียงใครที่มาเนี่ยนอกจากมาทำบุญแล้วเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราแนะนำนะฮะนี่นะฮะเป็น ศาลนะครับของแพทย์ใหญ่ชีวกะกุมารพัฒน์นะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็นองค์ปู่ฤาษีที่ควรจะมา ขอพรในเรื่องของสุขภาพกันใครมาที่นี่ดีมากเลยนะครับคือ เขามีธูปให้ด้วยนะครับ มีธูปมีเทียนให้ด้วยแต่ว่า คุณก็อย่ามาฟรีกันอย่างเดียวนะคือมาแล้วก็ บริจาคเงินทำบุญอะไรไปนะครับที่นี่เขาใช้ธูปเก้าดอกนะครับจะจุดธูปจุดเทียนก็ได้นะครับก็แล้วแต่ศรัทธาของเรานะครับแต่ผมขอนั่งไหว้เลยดีกว่า นะครับเนี่ยใช้ธูปไหว้เก้าดอกแล้วก็ มีบทสวด หลักสำคัญก็คือการขอพรเรื่อง เรื่องสุขภาพนะครับเพราะว่าองค์ปู่ฤาษีชีวกะโกมารพัฒน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คนเนี่ยนิยมมาขอพรในเรื่องนี้ให้เราแล้วก็คนในครอบครัวเราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับใครที่มาเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นเลยนะนะครับแล้วก็ไม่มีวันหยุดด้วยนะครับ เจอท่านรองพอดีนะครับท่านรองสวัสดีครับอ่าเป็นนะครับนะครับโชคดีมากนะฮะมีท่านรองมาช่วยแนะนำนะครับปกติก็คือเวลาอย่างผมมาเนี่ย เขาก็จะมีให้แบบทำบุญนะก็เป็นเป็นการ บริจาคนะฮะซึ่งก็จะมีหัวข้อให้เราห้าหัวข้อหลักๆนะฮะก็คือบำรุงภัตตาหารเวชภัณฑ์บำรุงโลหิตค่ายาแล้วก็บำรุงทั่วไป
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือบำรุงเสร็จปุ๊บบริจาคเงินแล้วก็นอกจากบริจาคเนี่ยก็เขาออกใบอนุโมทนาบัตร
ออกทั้งใบเสร็จและใบอนุโมทนาบัตร
นอกจากมาบริจาคแล้วฮะบางคนเนี่ยชอบขึ้นไปถวาย
ครับ
ภัตตาหารอะไรให้กับพระสงฆ์ที่อาพาธอยู่เนี่ย
ครับ
หนึ่งเลยอันดับแรกก็คือว่าก็อย่ามาหลังเที่ยง
ครับ
ใช่ไหมนะครับท่านท่านลองมีอะไรแนะนำก่อนไหมครับสำหรับคนที่แบบ ไม่เคยได้มาที่โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยมาแล้วเนี่ยเขาควรจะ เตรียมอะไรยังไงมา
เราอยากขอความกรุณาผู้ที่มาทำบุญ
อ่าฮะ
เนื่องจากพระท่านไม่ได้ห่ม จีวรสบงที่ที่เป็นทางการ
อ๋ออ่าอ่าที่ที่ ฮะฮะ
นะครับแพทย์หรือพยาบาลกำลังให้การดูแลอยู่ซึ่งมีความไม่สะดวก
อ๋อ ครับครับ
แต่ว่าก็เข้าใจ
ฮะ
ทางผู้มาทำทำบุญนะครับ
ครับ
อยากจะถวายด้วยมือให้ถึงท่านเอง
อ่าครับ
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลก็พยายามหาทางออก ก็จัดจัดพระที่สามารถรับ
ครับ
ของถวายได้
ครับ
ไว้หน้าหอผู้ป่วยให้เป็นเหมือนเป็นตัวแทน
อ๋อ
รับของ ถวายที่ญาติโยมเอามาถวาย
อาหารที่มาทำมาถวายก็สำคัญนะ
ครับใช่ครับ
เพราะเพราะบางท่านเนี่ยพระบางรูปท่านก็แบบเบาหวานสูงมากนะ <laughs> ใช่ไหมฮะ
เราอยาก อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ที่ทางโรงพยาบาลรวมทั้งกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ครับ ครับ
รณรงค์จากการตรวจสุขภาพพระประจำปี
ครับ
ของเราเนี่ยที่ทำมาเนี่ย
ครับ
ปัญหาใหญ่คือโรคที่เรียกว่าโรค เอ็น ซี ดี
ครับ
คือโรคไม่ติดต่อโรคไม่เรื้อรัง
อ๋อครับ
ซึ่งได้แก่เบาหวานความดัน
ครับ
ไขมัน เนี่ยฮะจะเป็นปัญหาสำคัญ
นี่เป็นโรคยอดฮิตของ
ยกยอดฮิตใช่ครับใช่ครับเนื่องจากคติของของคนไทยเราเนี่ย
พระสงฆ์ไทยเลยใช่ไหมฮะ อ่า
เราต้องการ ถวายแต่ของดีๆ
ครับ
แต่ว่าของดีๆพวกนี้ส่วนหนึ่งจะทำลายสุขภาพพระท่าน
อ๋อบางทีแบบ
อันนี้เรารณรงค์อยู่
คุณย่าเนี่ยชอบทานฝอยทองมาก ทำใส่บาตรทีไรเนี่ย ทองหยิบทองหยอด
นะฮะ แล้วถวายพระเบาหวานเนี่ย
โอ้โห
อาจารย์ลองคิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อันนี้อันนี้ไม่ได้สะสมบุญอย่างเดียวสะสมน้ำตาลแล้วก็คอเลสเตอรอลด้วย
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าสมมุติเขาอาจจะเขาอยากจะเตรียมอาหารมา
ครับ
ถวายเองเนี่ยก็ควรจะเลือกสักนิดหนึ่ง
อาหารสุขภาพขอเป็นอาหารสุขภาพจะดีเป็นอย่างยิ่งครับ
อ่าถ้าเป็นพวกอย่างอื่นนะฮะพวกแบบเป็นนมถั่วเหลืองเป็นน้ำผลไม้อะไรพวกนี้
อ๋ออันนี้ก็ถวายได้ครับก็เตรียมมาถวายได้จริงๆจริงสามารถมาบริจาคได้ที่ห้องนี้จะเห็นถ้าอาจารย์ดูเนี่ย
ก็ดีก็ดีมา นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูเลยฮะ
จะเห็นมีของบริจาคเนี่ย
โอ้นี่มีทั้งน้ำปลาทั้ง
ทางทางเนี่ย
น้ำมีทั้ง
มีมีหมดฮะน้ำมัน
อันนี้เป็นเหมือนเหมือนเหมือนแบบเป็นผ้าอ้อมผู้ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมฮะถามเพิ่มอีกนิดนึงฮะผมมาหลายทีแล้วนะครับ
อะไรก็มีหมด ฮะ ฮะ
มีคนชอบมาแต่งงานกันที่นี่ด้วย
ก็เป็นเป็นกิจกรรมอีกอันหนึ่งที่
ครับ
ที่เกี่ยวเนื่องกับการทำบุญนะครับ
ครับ
การทำบุญของเราเนี่ยจะมีกิจกรรมสมรสนะครับสมรสเนี่ยก็จะมีทั้งสมรสหมู่สมรสแยก
ครับ มีแล้วมีทำบุญวันเกิดอย่างนี้มีไหมฮะ
อันนี้ก็ มีครับและจะมีมีอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการทำบุญวันเกิดหรือ
อ๋อ
ทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องก็มาทำได้
แล้วพระพระพระนี้ก็คือทางทาง
ทางวัดเอ่อทางโรงพยาบาลนิมนต์มาให้เองครับ
บานนี้ นิมนต์ออกมา ท่านท่านจะสวดไว้ท่านป่วยอยู่
ไม่ใช่ครับเราจะนิมนต์พระจากวัดมาฮะ
อ๋อโอเค
ไม่ไม่ได้นิมนต์พระจากจากหอผู้ป่วยมาครับ
ต้องขอบคุณขอบคุณท่านรองมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับโอ้นะครับอ่านะครับขออนุญาตไปบริจาคเงินบ้างนะฮะนี่นะฮะ
ขอบพระคุณอาจารย์มากครับขอบพระคุณมากครับ
ท่านเขียนชื่อ นามสกุลแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็จำนวนเงินที่บริจาคนะครับ ส่วนมากเนี่ยก็มีหลายหัวข้อนะผมก็ เลือกข้อห้านะเพราะว่าเป็นแบบ everything มีภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะ everything มี คิว อาร์ code ด้วยนี่นะใครที่แบบพวกไม่พกเงินทั้งหลายนะคุณก็ คิว อาร์ code ได้นะครับอ่าสนใจ เนี่ยนะพอเราบริจาคปุ๊บเขาก็ออกใบเสร็จให้หรือบางถ้าเกิดหนึ่ง หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะฮะก็จะมีใบอนุโมทนาบัตรให้ก็ย้ำนะวัดเขามีงาน เป็นวันเกิดวัดเลยนะวันที่โอ้จังหวะใกล้เคียงกันมากคือวันที่ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะฮะใครที่แบบยี่สิบสองไม่สะดวกอยากจะมาทำบุญแบบจัดใหญ่เนี่ยก็ที่นี่เขาเตรียม เต็มที่เลยนะคือมาวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ได้นะครับหรือถ้าคุณจะมาเรื่องพระราหูเนี่ยเลขพระราหูเนี่ยเวลาทำบุญเนี่ยเขาจะมีเลขสิบสองหรือว่าเลขแปด นะครับแต่ว่าเราคงไม่บริจาคแปดบาทนะนะคุณก็อาจจะแบบแปดสิบ แปดร้อยก็หรือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสองร้อยอะไรก็แล้วแต่ศรัทธาของเรากันแล้วกันก็หาโอกาสนะครับจะมายี่สิบเอ็ดงานของวัดเขาก็ได้มาของโรงพยาบาลเขาก็ได้นะฮะหรือว่ามายี่สิบสองที่ตรงวันก็ได้หรือบางคนบอกว่ายี่สิบสองยังทำงานอยู่อยากจะมาวันเสาร์นะครับวันเสาร์ก็เป็นวันที่สอดคล้องกับพระราหูนะก็คือมาวันเสาร์วันที่ยี่สิบสามก็ได้นะครับขอให้ได้มาเถอะนะครับเพราะว่าจะได้เป็นการทำบุญเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวนะครับการเดินทางเนี่ยต้องบอกว่า ก็อยู่ตรงเนี่ยแยกนี้เลยนะฮะแยก อะไรก็ไม่รู้นะฮะคุณ Google ดู <laughs> นะครับผมมาบ่อยจนคือเหมือนขับรถได้หลับตาขับมาได้แล้วก็นั่งรถไฟฟ้าลงสถานีพญาไทนะครับก็น่าจะใกล้สุดแล้วมอเตอร์ไซค์มายี่สิบบาทเองจากสถานีนะครับนี่ใบอนุโมทนาบัตรนะฮะออกมาแบบ อลังการเลยนะฮะเล่มที่หนึ่งสามแปดเลขที่สี่สิบสี่นะฮะอันนี้ไม่ได้มาพูดเรื่องใบหวยนะครับ <laughs> พูดให้ฟังว่านี่คือใบอนุโมทนาบัตรนะที่เขาออกมานี่นะฮะนี่นะครับอันนี้อันนี้เป็น ใบเสร็จรับเงินนะครับไม่ต้องเอาไปเผานะฮะเอาเอาเก็บกลับไปนะฮะเก็บกลับไปนะครับ ก็ติดตามกันนะฮะจริงเนี่ยอันนี้ก็เป็นตอนที่สองของเราอย่าลืมกด subscribe กันแล้วก็อย่าลืมไปบอกญาติพี่น้องให้มาดูกันนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกคนในครอบครัวนะครับมาซื้อกันนะฮะทิชชู่ลายมงคลนะนี้นี่ไม่ได้โฆษณานะนี่มาขายเลยนะครับลายมงคลผมออกแบบเองนี่เป็นผลงานที่ภูมิใจมากนะครับมีสี่ลายนะฮะเป็นเรื่องความรักเรื่อง เงินเรื่องการงานนะอันนี้เป็นลายปลาทองแปดตัวสีดำตัวหนึ่งนะครับ ที่สำคัญคือมีรูปอาจารย์ช้างอยู่ข้างล่างนี้ด้วยนะเอาไปเช็ดหน้าอย่าไปเช็ดอย่างอื่นนะฮะนี่เป็นลายที่ตั้งไว้บนโต๊ะทำงานได้ดีนะครับแล้วก็อย่าลืมไปโหลดกันนะฮะสติ๊กเกอร์นะฮะกับลายอันนี้ลายอยู่ในลายเลยนะเป็นสติ๊กเกอร์ ธีมที่จะบอกว่าวันไหนสวัสดีวันจันทร์สีอะไรเป็นสีที่ดีสีที่เป็นมงคลอะไรแบบนี้ก็ไปติดตามกันครับเดี๋ยวลงพวกรายละเอียดไว้ให้ในในข้างล่างคลิปนี้กันละกันคลิปหน้านะครับใน อี พี หน้าเนี่ยอยากดูอะไรเป็นพิเศษทำจริงก็มีในใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอาจจะมาสักช่วงต้นต้นเดือนมีนานะครับว่าจะมีเรื่องดวงเรื่องอะไรมาฝากกันเนี่ยพยายามก็ตั้งใจว่าพยายามจะทำให้มัน ได้สม่ำเสมอนะติดตามแล้วก็ดูข้อมูลข่าวสารได้ทาง Facebook ไอ จี หมอช้างนะคุณไป search เอาเลยนะแล้วก็มี ไลน์ แอดด้วยเดี๋ยวนี้นะครับก็ไปติดตามกันยังไงเดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้านะฮะเรื่องดวงล้วนๆเลยคือถ้าคนดูเยอะก็ทำต่อไปเรื่อยถ้าคนดูน้อยก็เลิกนั่นเองขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป ได้ครับได้ครับ ธูปเทียนเนี่ยเอามาเองก็ดีนะสวัสดีค่ะ มามาทำบุญเหรอคะได้ค่ะ โอ้ค่ะอันนี้เดี๋ยวรอดูนะอันใหม่อันใหม่เดี๋ยวจะออกใน YouTube